สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดสุวรรณดารามนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในวัด อยู่ในเขตรั้วกำแพงเขาเรียกกำแพงแก้วนะคะเรียกอยู่ในวัดนะคะ ในส่วนของวัดสุวรรณดารามนะคะ ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดที่สร้างตั้งแต่ ก่อนที่รัชกาลที่1เนี่ยจะขึ้นครองราชย์เป็น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยคุณพ่อของสมเด็จ ของรัชกาลที่1นะคะกี้ขออนุญาตใช้คำให้เข้าใจง่ายแล้วกันนะคะ เพราะว่าเกรงว่าถ้าใช้เป็นราชาศัพท์ไปเนี่ยบางทีเกิดพูดผิดไปก็ คนที่มาดูก็อาจจะเข้าใจผิดไปด้วย แต่ให้จำง่าย ๆว่า คือที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดของต้นตระกูลก็คือของรัชกาลที่1นะคะ ในส่วนของตัววัดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้ามาทางด้านในแล้วนะคะ ทางด้าน เดี๋ยวนะคะ พยายามจะเดินช้าๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่เวียนหัวนะคะ คือวัดเนี้ยนะคะ คือถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราอยู่ทางด้าน ตอนนี้เราหันหน้าออกไปทางด้านหน้าวัดนะคะ แต่ตัวกี้อยู่ในวัด มันจะมีประตูทางเข้าอยู่2ด้านเห็นไหมคะ อันนี้คือประตูทางเข้า อันนี้จะตรงกับทางด้านวิหารนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูทางเข้าด้านเนี้ย ก็จะตรงกับอุโบสถนะคะ เมื่อสักครู่เนี้ยเราเดินเข้ามาจากประตูทางด้านขวามือของเรานะแล้วกี้ก็ได้เดินเข้าไปในพระวิหารมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือของในส่วนของพระวิหาร คือในนี้ก็จะมีพระประธานนะคะ แล้วก็มีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่ในนั้นนะคะ คือ ทางด้านบนของพระวิหารทั้ง4ด้านเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยู่นะคะ ทั้ง3ด้านจะเป็นรูปเทวดานางฟ้าเทพยดาต่างๆ ที่มาอำนวยชัยให้พรนะคะ แต่ในส่วนของทางด้าน ทางประตูเข้าวิหารนะคะ ทางด้านมุมข้างบนนะคะ จะเป็นรูปของพระนเรศวรทำยุทธหัตถี ภาพเขียนอันนี้มีอายุเป็นร้อยร้อยกว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ ในช่วงของแต่ละช่องของประตูของวิหาร ก็จะมีภาพเขียน เป็นจิตรกรรมฝาผนังเกี่ยวกับพระนเรศวร ตั้งแต่ตอนที่ท่านไปเป็นองค์ประกันที่ กรุงหงสาจนถึง ตอนที่ พระเจ้าหงสาวดีท่านสิ้นชีวิตนะคะ มีทั้งหมดประมาณ 14 ภาพนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของวิหารนะคะ ส่วนทางด้านหลังก็คือจะเป็นเจดีย์ประธาน นะคะ มีเจดีย์ประธานแล้วก็มีเจดีย์เล็กๆ อยู่ตรงนั้นอีกประมาณ 4-5 เจดีย์นะคะ ถัดมาทางด้าน ซ้ายมือนะคะ ที่กี้บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า ถ้าเราเข้ามาจากประตูทางด้านซ้าย เราจะเจอ ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะ แล้วก็มีพระอุโบสถอยู่ตรงนี้ ให้สังเกตว่าพระอุโบสถของที่วัดสุวรรณดารามแห่งนี้เนี่ย มีการก่อสร้างคล้ายๆกับที่วัดกุฎีดาว วัดพนัญเชิง แล้วก็ ที่ไหนอีกที่หนึ่งนะ อ๋อวัดมเหยง ลักษณะการก่อสร้างของพระอุโบสถเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเรือสำเภาเห็นไหมคะเขาเรียกว่าเป็นอาคารทรงยาวท้องกลางแอ่นเห็นไหมคะ ลักษณะตรงกลางเนี่ยจะมี เป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ไปในส่วนของวัดมเหยงกุดีดาว แล้วนึกภาพไม่ออกว่า พระอุโบสถที่สร้างเป็นลักษณะอาคารแถวยาวแล้วก็ท้องกลางแอ่นเหมือนเรือสำเภาเนี่ยเป็นแบบไหนก็ให้มาดู ที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้นะคะยังมีความสมบูรณ์อยู่เรียกว่าเกือบ 100% เลยทีเดียวนะคะ จริงๆก็เรียกว่า 100% ก็ยังได้เลยนะคะที่เนี่ย ตรงนี้คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายกันมากนะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็คือต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าท่านทรง ตรัสรู้ใช่ไหม ถ้าจะให้ชัวร์เดินไปดูดีกว่านะคะเดี๋ยวผิดนะคะ ใช่ไหมเอ่ย นี่ <laughs> เป็นรายการที่สดและก็เรียวมากจริงๆนะคะ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์คือต้นไม้ที่แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหมคะรับรองว่าไม่ผิดแน่เพราะอ่านกันแบบเป๊ะๆเลยนะคะ คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็จะมีที่วัดนี้นะคะแล้วก็ จากที่เราไปจาก EP ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นที่วัดนิเวศธรรมประวัติที่กี้พาไปมาเมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ตรงส่วนตรงด้านหน้าก็จะมีหอระฆังตรงนั้น แต่เราไม่ได้เดินขึ้นไปนะคะ เอาจริงๆอะ เวลามาที่วัดเนี่ยเขาจะให้เราถอดรองเท้าใช่ไหม คือกี้ก็นิสัยเสียนะบางทีเราก็ขี้เกียจถอดรองเท้าไง บางอันเขาไม่ให้เราใส่เราก็ <laughs> เกรงใจเขาเราก็ไม่อยากขึ้นไปให้มันเลอะเทอะนะคะ ในส่วนของพระอุโบสถก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ คิดว่าน่าจะเป็นพระพุทธรูปเก่ามากพอสมควรแต่ข้างในมีคนสวดมนต์อยู่เราเลยไม่อยากไปรบกวนนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครที่มาพระนครศรีอยุธยานะคะแล้ว อยากจะมาชมวัดที่ยังมีความสมบูรณ์มากขนาดนี้ก็ เชิญที่วัดสุวรรณารามได้นะคะ มาไม่ยาก รถส่วนตัวก็มาได้นะคะ ตุ๊กๆก็มาได้มอไซค์ก็ได้เลยแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ โอเค ให้ดูกันชัดๆอีกทีนะคะ สำหรับใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะหรือคนกรุงเทพที่แบบอยู่ใกล้แล้วไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็พระนครศรีอยุธยานะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ เราจะพากันไปที่ไหนอีกต่อไปก็ ติดตามช่องของเราได้นะคะ สวัสดีค่ะ